ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาเรียกได้ว่าแจกให้ ผู้โชคดีหรือว่าแจกผลปีศาจให้ผู้โชคดีนะครับที่พี่บอกมาตลอดนะครับว่าจะได้ผลปีศาจถาวรจากพี่ไปเลยนะครับและเป็นผลตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกให้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นผลตัวใหม่นะครับก็ไม่เป็นผลมังกรผลเสือผลโมจิหรือว่าไม่งั้นก็เป็นผลโหดไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะได้แบบถาวรจากพี่ไปเลยนะครับและผู้โชคดีในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับทุกคน นี่เลยนะครับตอนนี้พี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องคนนี้นะครับที่แบบว่าเป็นผู้โชคดีในสัปดาห์นี้นะครับเรียกได้ว่ารับไปเลยนะครับได้ผลปีศาจแบบฟรีๆนะครับน้องก็ถือว่ารับผลปีศาจไปแบบฟรีๆไปเลยนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะได้ในส่วนของฟรีๆจากพี่ไปแล้วนะครับกิจกรรมโคตรง่ายเลยจะไหมล่ะนะครับถ้าโคตรง่ายทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แล้วก็คอมเมนต์มาหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าอยากได้ผลอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับเหมือนกับน้องคนนี้นะครับที่แบบว่าได้เป็นผู้โชคดีในสัปดาห์นี้นะครับเนาะและสัปดาห์ต่อไปพี่ก็จะหาผู้โชคดีเพิ่มเติมนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนสัปดาห์ต่อไปก็จะมีการแจกอีกนะครับเนาะและวันนี้พี่มีการอัปเดตโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มีในเกม Roblox ที่มีใน map Blox Fruits นะครับเนาะอาจจะเป็นโค้ดเก่าผสมโค้ดใหม่นะครับเนาะอาจจะไม่ใหม่แบบว่าล่าสุดนะครับทุกคนแต่ก็ สามารถใช้ได้สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่เคยใส่ละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับวันนี้มีเกือบยี่สิบกว่าโค้ดเลยนะครับทุกคนโค้ดตัวแรกนะครับเป็นโค้ด Restack นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเป็นโค้ด Restack ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดตัวแรกนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากใส่นะครับทุกคนก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวแรกนะครับก็เป็นโค้ด Restack ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า แต่ละโค้ดนะครับทุกคนก็คือใช้ได้จริงแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สามารถนะครับเนาะก็คือเอาไปแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะครับเอาไปฟาร์มหาตังค์ได้เลยนะครับเนาะหรือว่าไปฟาร์มหา อี เอ็กซ์ พี ได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะครับทุกคนต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ถือว่า เป็นโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะและสามารถใช้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะได้ในส่วนโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี มาอีก ยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่ากำลังฟาร์มเวลนะครับกำลังฟาร์มของนะครับก็แนะนำแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ได้มาอีก ยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ด Big New นะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับโค้ด Big New นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้ไปอีกยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับสำหรับโค้ดนะครับก็ยังมีอีกนะครับทุกคนสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเพราะว่าตอนนี้เราใส่ไปได้สามโค้ดแล้วนะครับแล้วก็ โค้ดที่สี่นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้เลยนะครับก็กดใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี มานะครับน้อยอีกยี่สิบนาทีนะครับก็เท่ากับว่าเราได้มาห้าสิบเก้านาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับมีเยอะจริงๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีโค้ดโคตรเยอะเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับทุกคนอันนี้เป็นโค้ดที่แบบว่าเอาไว้ใส่เล่นๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่า เป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเราก็จะได้มายี่สิบนาทีนะครับเนาะเรียกได้ว่าได้มาหนึ่งชั่วโมงกับสิบแปดนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของโค้ดเงินนะครับอันนี้เป็นทางด้านของโค้ดเงินนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดใช้ไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดเงินนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับที่แบบว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดเงิน วี สอง นะครับที่แบบว่าเราจะได้ในส่วนของโค้ดตัวนี้นะครับสองเบลลี่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของโค้ดตัวนี้อีกนะครับที่แบบว่าใส่ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มานี่เลยนะครับสาม แบบว่า สิบแปดนาทีนะครับหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีนะครับแล้วก็ใส่ไปได้อีกนะครับเราก็จะได้มาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เราได้มาสองชั่วโมงแล้วนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังมีอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็จะได้มาอีกสองชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเราเพิ่งเดินทางมายังไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำนะครับทุกคนก็ใส่ไปเลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ได้มานะครับสองชั่วโมงสามสิบแปดนาทีนะครับแล้วก็ใส่โค้ดตัวนี้ได้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดใส่ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มาสองชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับสำหรับเรื่องโค้ดก็ใส่ไปแบบรัวๆนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้มาอีกแล้วนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี ได้มาสามชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้อีกนะครับสำหรับโค้ดนะครับก็โค้ดตัวนี้ก็จะได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับก็ได้มาสามชั่วโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ ยังมีอีกนะครับทุกคนก็คือจะได้มาสามชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่ที่แบบว่าโคตรสุดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาสี่ชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ด restack นะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าต้องการ restack นะครับได้ทุกจุดของเกมนะครับก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือ ยังมีโค้ดตัวนี้อีกนะครับที่แบบว่าใช้ได้แน่นอนนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มาสี่ชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับที่นี่เลยนะครับก็จะได้ทั้งสองโค้ด รีสแต็กนะครับเนาะมาอีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็โค้ดต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาห้าชั่วโมงกับหกนาทีนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังมีอีกนะครับก็คือนี่เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนโค้ดตัวนี้นะครับก็จะได้มาห้าชั่วโมงยี่สิบหกนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดนะครับอันนี้ก็คือโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มีในเกมนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดที่แบบว่ายังใช้ได้อยู่ยังใส่ได้อยู่นะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็คือ เข้ามาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่เคยกดติดตามก็ลองกดติดตามเปิดใจให้ได้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์กันด้วยแล้วกันสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย